นายอำเภอเบตงย้ำนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการกักตัวที่ด่านตรวจกม ยี่สิบสาม ค่ะ โดยเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเพียงมีการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางผ่านเข้าพื้นที่อำเภอเบตงเท่านั้น หากมีความเสี่ยงจะขอความร่วมมือกักตัวเองในบ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยจากการที่ทางอำเภอเบตงนะคะได้มีการแชร์ข้อความค่ะ แล้วก็มีประชาชนหลายคนสอบถามกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับข้อความเรื่องการกักตัว สิบสี่ วันสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาในเบตงโดยผ่านจุดตรวจกม ยี่สิบสาม นั้นค่ะ โดยทางอำเภอขอเรียนค่ะว่าข้อความดังกล่าวมีความคลาดเคลื่อนจากการสื่อสารข้อมูล ส่งผลให้ประชาชนเกิดความสับสนไม่กล้าเดินทางผ่านจุดตรวจ เพราะกลัวจะได้รับการกักตัวการเดินทางผ่านจุดตรวจ เจ้าที่ของกรมควบคุมโรคติดต่อจะตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางผ่านเข้าอำเภอเบตงทุกราย หากพบว่ามีรายใดอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ ก็จะดำเนินการจัดข้อมูลซักประวัติแนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง หรือกรณีมาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยง ทางเจ้าพนักงานจะให้ทางโรงพยาบาลไปรับตัวเพื่อตรวจและก็สอบสวนโรค ส่วนกรณีที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ และก็เขตปริมณฑลจะมีการจัดทำประวัติเบื้องบนค่ะ เพื่อที่จะติดตามข้อมูล หากพบว่ามีอุณหภูมิร่างกายสูงก็จะมีการกักตัว แต่กรณีเรื่องของความเสี่ยงจะมีการขอความร่วมมือจากทางเจ้าที่นะคะ ให้เข้าไปรับตัวเพื่อนำตัวไปสอบสวนโรคต่อ ซึ่งสำหรับสถานการณ์โดยทั่วไปตอนนี้นะคะ ก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนค่ะทยอยเดินทางกลับพื้นที่นะคะ ในอำเภอเบตงเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากมีการประกาศปิดสถานที่โดยเฉพาะแหล่งที่เป็นที่รวมคนเป็นจำนวนมากอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็ส่งผลให้มีแรงงานเหล่านี้ทยอยเดินทางกลับบ้านค่ะ